สวัสดีทุกคนด้วยนะผมก็เน็ตครับเรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft กันนะครับวันนี้นะครับเราก็จับเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะผมวันนี้เราอยู่กันในแบบที่จำชื่อ map ไม่ได้นะแต่เป็นแบบที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดและทำ quest ในขวดแก้วนี้นั่นเองนะผมเย่เป็นไงน่าสนใจไหมน่าสนใจไหม น่าสนใจไหม
ก็ลอยฟ้าเหมือนเดิม
แต่ว่าอันนี้มันพิเศษอย่างนึงคือมันอยู่ในขวดแก้ว
ครั้งก่อนก็เป็นแก้วครั้งก่อนขุดแล้วมันก็ได้แก้ว
ผมเห็นเม้นต์เลยนะเขาบอกว่าทำไมพี่ไม่เล่นโปรเจกต์เดียวจบนะเพราะว่าคือที่ผมเล่นหลายอันเพราะว่าผมอยากให้แบบมันหลากหลายผมอยากให้คนดูแบบไม่เบื่อแบบโปรเจกต์เดิมนะก็เลยแบบเล่นหลากหลายนิดนึงนะครับนั่นแหละมาฮะเรามาดูในกล่องกันนะครับผม <laughs> พี่บอยเหรอโอ้ยจริงๆสมุดมันเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ว่าเราอ่านไม่ออกเราก็เลยมาแปลภาษาให้ในสมุดนี้นะครับผมโอเคเรามาดูภารกิจดีกว่านะภารกิจข้อแรกนะไปขวดทุกแก้วนะก็คือขวดทุกแก้วก็คือหมดนี่เลยนะครับนี่ข้อต่อไปนะครับก็สร้างบ้านที่ดีที่สุดและข้อ4นะครับก็แลกเปลี่ยนกับ NPC ในหมู่บ้านทั้งหมดนะครับเขาบอกแล้วก็ทำกางเกง diamond นะครับแล้วก็ข้อ6นะครับให้หากล่องที่อยู่บนแผนที่เนี่ยทั้งหมดนะครับที่มันซ่อนอยู่มันจะซ่อนอยู่นะแล้ว7ก็ทำโต๊ะ enchant 8ไปนรก9สู้กับวินมอไซค์สู้กับ Wither โอ้โหเขียนอะไรเนี่ย10นะครับ enchant diamond นะครับแล้วก็11นะขอให้สนุกนะครับผมอ่ะมา
มี 12ด้วยมี12ด้วยดูด้วยโดยมี2มี 12
นะ อ๋อเราจะอยู่ อ๋อ
<laughs> เอาอะไรมั่ง
จริงๆอ่ะพูดมันมีอันเดียวนะแล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยมีอันเดียวแต่ผมว่าแต่ผมใส่คูณ2ไปนะก็คือให้แต่ละคนอย่างละ1อัน drop แต่ละอย่างมาครึ่งอันเพราะว่าเราได้ใส่เพิ่มไปนะจริงๆมันมีแค่นิดเดียวนะครับนี่อย่างขนมปังมีเสียงผมก็เพิ่มไป8อันเพราะว่าผมจะได้
ไม่ มึงเพิ่มไปแค่7อันเพราะกูได้ 3
เหรอ อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรมาเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าขวดแก้วมาครับผมขั้นแรกเราก็ตัดไม้ก่อน
ต้องทำอะไรก่อนวะ
เราจะต้องขุดดูก่อนไว้ก่อนนะว่าก่อนเรามีอะไรไม่รู้ว่าก่อนเรามีอะไรมันมีถังน้ำให้นี่บอยเราจะต้องไปตักลาวาเพื่อมาทำหิน infinity นะครับโอเคโอ้ย <laughs> เราลองขุดดูเกาะแล้วก่อนไหมขอทำไอ้นั่นก่อนโต๊ะ
แย่จัง
enchant เอ้ยไม่ใช่โต๊ะ enchant <laughs> ทำกล่อง craft แล้วก็
ตัวชาร์จ อยู่ก็ทำตัวชาร์จวะ
พลั่วนะครับเอ้ยแล้วก็อีเตอร์
อีเตอร์เอปะ
ปึ๊บ ไม่ใช่อีเตอร์ไม้ เอาแล้วผมจะทำอีเตอร์ไม้ทำไมเดี๋ยวเมื่อทำอีเตอร์หินได้
โอ
พลาดแล้วอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
้ เปลืองไม้วะ
อ่ะ ไม่เปลืองหรอกมันบอยว่ามันจะมีกล่องซ่อนอยู่หรือเปล่าวะเกาะเราอ่ะเอ้ยขวดเราอ่ะคือ
ฮะ
เขาบอกว่าทุกเกาะเนี่ยมันจะมีกล่องซ่อนอยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดอ๋อกล่องก็คือกล่องที่เราเริ่มตอนเริ่มคลิปไงเออทำไมเราคิดไม่ได้วะเดี๋ยวเราไปเกาะอื่นกันดีกว่านะต่อไปก็
เดี๋ยวมึงขุดอันนี้ให้ก่อนขุดหินตรงนี้อ่ะ
แล้วต่อขึ้นทำไมอ่ะ
ขุดทั้งหมดแหละก็กูจะตอนแรกนึกว่ามีกล่องอยู่ข้างบน
มันไม่มีกล่องคือกล่องมันอยู่นี่โอเคไปกล่องข้างก็ได้เนี่ยเกาะทราย
เฮ้ยขุดอันนี้ได้ขุดอันนี้
ฮะ อ๋อ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงขอคราฟเป็นสแลบก่อนนะเพราะว่ามันจะได้ประหยัดเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้กาอะไรอยู่แล้วฮะอ้าว
ทำไมมึงค้าไปเนี้ย
ทำทำไมครับ <laughs> โอเค
เอาก็กูเห็นมันเปลืองอ่ะทำไมอ่ะ
อ๋อโอเคครับมาแล้วครับผมก่อนนี้มีอะไรเอ่ยหู บอย ดูนี่สิดูโอ้โห
อะไร
มีเพชรแบบ
ของรักของ
อะไรพร้อมเลยอ่ะนี่เอามาให้หมดเลยโอ้เขามีแบบเตรียมไว้พร้อมเลยเนี่ยโอเคเราได้เพชรแล้วนะครับต่อไปก็ทำลายเกาะแล้วก็เอากล่องมา
แย่ว่ะ
แย่อะไรเราต้องเอาไปใช้
แล้วมึงปลูกต้นไม้ทำไม
ก็เพื่อใจมันโตไง
แล้วมึงไม่ขุดข้างบน มันก็ไม่โตดิ
นั่นแหละกำลังขุดข้างบนอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราขุดขอบบางค่าเราจะสร้างบ้านเป็นขวดแก้วแรกที่เราเกิดแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราทุบกระจกอ่อนนะครับ
เออ ไปสร้างมันก่อน
ผมว่าตอนนี้เราควร
ไม่อย่าเล่น
craft pickaxe iron นะหรือ pickaxe เหล็ก
มึ งควรดีใจนะเนี่ยที่แบบประมาณเนี้ยกูสามารถตีมึงได้แต่มึงตกตายเด็กกาก
ดีแล้วชอบมากแล้วแบบเตียนตกไม่ได้นะครับบอยมันจะได้แกล้งเราไม่ได้นะฮะมีความสุขมากเลย
ทุกคนไม่ชอบใช่ปะล่ะทุกคนอยากให้ผมแกล้งมันใช่ปะล่ะ
อย่า
<laughs>
โอเคบอยเราควรทำกางเกงนะไหมเพราะว่าภารกิจแรกเขาให้เรา craft กางเกง diamond
มึงไม่แน่ใจแล้วเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ภารกิจแรกคือมันมีให้เรา craft กางเกง diamond นะเนี่ย craft กางเกงได้พอดี
แล้วแต่มึงถ้ามันมี quest ให้ขุด obsidian ก็บันไล
มันมี obsidian อยู่ข้างล่างนี่ไงแต่ผมไม่แน่ใจว่าเกาะมันจะมีเพชรอีกหรือเปล่านะงั้นเดี๋ยวเราเก็บเพชรไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยใช้เก็บไว้ก่อนนะ
เออ งั้นก็ แต่มันก็ต้องมีป่าวะไม่งั้นมันจะให้ครับมึงเก่งทำไมวะ
ไม่รู้สิก็อาจจะต้องมีก็ต้องรอดูอ่ะเอาต้นไม้ไม่โตใส่
มาทำตัวชาญไม่ได้
bone meal ไป7 อัน
ขี้เปลือง
bone meal หมดแล้ว <laughs> มันไม่โตวะ มันติดหัวหรือเปล่าเอาจริงๆตอนนี้ผมว่าเราลงไปข้างล่างดีกว่านะเพราะว่าเราจะได้ทำหินปั๊ม
บัก
obsidian ได้นะครับโอเค
ลองตกนะ แล้วเรามาทำไม
เราเอาลาวา
เอาไปทำอะไร
เอาไปทำน้ำ infinity ไงแหมขึ้นไปเอ้ยน้ำ infinity อะไรล่ะเอาไปทำลาวากับหินไงมันต้องมาไงนะ
น้ำ นั่นสิวางไงนะ
เราต้องขุดตรงนี้ออกแล้วตรงนี้ก็จะเป็นลาวานะครับ โอเค
ใช่เปล่ามั่วเปล่า
ใช่ปึ๊บ วางอย่างนี้นะครับอันนี้จะเป็นน้ำ เดี๋ยวเราวางลาวาตรงนี้ก่อนนะครับ
โอ้ย
ไป โอ้โห ของบอยไม่จริงจังเลยอ่ะโอ้โห ของ
บอกกูไม่จริงใจคนวางละวะอัดกูมึงคือมึงไม่ได้เหรอวะ
มันถูกหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมมัน
ไอ้เหี้ย
เอาของขึ้นไป
ของหาย
โอ้โหผม <laughs> ทดสอบจิตใจว่ามันอยู่หรือเปล่ามันไม่อยู่
กูก็ยืนดูอยู่เว้ยก็คือมึงพูดอยู่ไงเอาละ
อ๋อ
กูก็ยืนดูอ่ะ
แก้ตัวว่ะ มาถูกไหมเนี่ยรู้สึกมันแปลกๆหรือคิดเองใช่ไหมสรุปก็คือเราก็ต้องมานั่งขุดหินเหมือนเดิมเหมือน map ที่แล้วอยากไป map อื่นเอ้ยอยากไปขวดอื่นแล้วอะที่ขุดหิน
ไม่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 
เดี๋ยวเรา ไปขวดอื่นตอนเช้าเนี่ยเราขุด หินให้โอเคก่อนเนาะ ซึ่งเราสามารถทำที่ปั๊มหิน2อันได้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำ2ที่เนาะเพราะว่าเราจะได้ช่วยกันขุดนั่นเองโอเคเสร็จละ เรียบร้อยครับที่ปั๊มหินอัตโนมัติโอเคครับเดี๋ยวเราขุดเสร็จแล้วมาเจอกันตอนเช้านะครับ โอเคนะครับตอนนี้พวกเราขุดกันจนเช้าแล้วนะผมก็ได้หินมาประมาณ2กองนะครับแล้วบอยได้มากี่อันนะ
stack กับ28ไง
โอเคเดี๋ยวต่อไปนะเราจะ craft เป็น slab เราก็จะต่อไปเกาะอื่นกันนะครับเอ้ยเกาะไปโขดอื่นกันไปเกาะที่บอยต่อไปก็ได้นะครับเดี๋ยวเรา craft ดาบก่อนบอยมีดาบไหมไม่มีเอาเดี๋ยว
ไม่มี
craft ให้แป๊บหนึ่งมาพร้อมแล้วไปสำรวจเกาะอื่นกันเอ้ยขวดอื่นกัน <laughs> ขึ้นมาเดี๋ยวเราปลูกต้นไม้ไว้ด้วยนะครับเผื่อมันจะโตขึ้นไปเราไปเกาะไอ้นี้กันดีกว่าว่ามีอะไรกันนะครับ
จริงๆใช้ขวานดีกว่าเว้ย damage แรงกว่า
แต่มันตีช้าไง มาแล้วครับเดี๋ยวเราใจเย็นนะอย่าเพิ่งเปิดนะอ้าวบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดโอ้ย
ระวัง creeper นะมึงกดทางนะระวัง creeper นะ
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งเปิดทางไงจ๊ะจะเปิดทำไม อ้าว มันไม่ระเบิดมันไม่ระเบิดหรอก มีแตงโมมีแตงโมเขาให้เราทำฟาร์มเราจะเอาแตงโม ระวังตกนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
creeper อีกตัวนึงที
มีตัวหนึ่งเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ เอ้ย
บุ้ม
โอ้โหกล่องกูหายแล้วบ้างเนี่ยมีอีกตัวหนึ่ง
ปัง ปัง
จะตายแล้วจะตายแล้ว มันเหรอเราเนี่ยจะตายแล้ว
ทำไมเราไม่คาไปนั่นก่อนวะคาบโลอ่ะ
คราฟได้เหรอ เอ้ยระวังตายระวังตายมีอีกตัวหนึ่งข้างหลัง มันไปแล้ว เย้ จะตกเหวจะตกเหว
กล่องกูอยู่ไหน
โอ้ย กล่องอยู่ไหนเนี่ยกล่องมันหายไปแล้วมันระเบิดไปหรือเปล่าวะเนี่ย ก็ไม่น่าจะหายไปนะเพราะว่ามันไม่มีของอ่ะผมคิดว่าน่าจะยังอยู่แหละ หรือว่ามันอาจจะไม่มีกล่องทุกกล่องก็ได้นะ
ไม่มันจริงๆอาจจะมีแต่โดน creeper อีกตัวนึงระเบิดแตกไปแล้วก็ได้
กล่องหายอ่ะขุดดูแล้วกัน อ่ะเอาดินพวกดินพังอีกเดี๋ยวเราคราฟโต๊ะคราฟก่อนเดี๋ยวเราจะคราฟเป็นพวกหินนะครับเพราะว่าเราจะเอาดินกลับบ้านนั่นเอง
ขุดไม้ไอเวน
บอยตัดไม้ไปด้วยนะ
ไม่ตัด
ตัด
ใครไม่ทำ creeper ระเบิดวะใครมันรีบ
แหมใครเป็นคนเจาะล่ะบอกว่าอย่าเพิ่งเจาะ
ใครเจาะบ้าเมื่อกี้กูแค่ขุด
บอยมันเจาะคนแรกนะทุกคนถ้าทุกคนย้อนไปดูอ่ะคือผมบอกว่าอย่าเพิ่งไปใช่ไหมมันเปิดทางเลยเว้ยแล้ว creeper มันแบบมันเห็นรูแบบนิดเดียวแล้วมันแบบมันมาเลยอ่ะ
ก็กู TNT มึงไม่ได้ บ้าบอ
บ้าบอเลยล่ะโอเคครับเดี๋ยวเราโอ้โหไม้ jungle ก็ไม่ใหญ่มากนะโอเคเฮ้ยกล่องเปล่าวะไม่ใช่ไม่ใช่
กูว่ามีกล่องวะกูว่าไม่ก็กล่องหายไปแล้ว
กล่องน่าจะโดนระเบิดไปแล้วนะหรือบางเกาะอาจจะไม่มีกล่องก็ได้นะเพราะว่าเกาะที่เราไปตักลาวามันก็ไม่มีกล่อง
เกาะใหญ่มันต้องมีเว้ยเกาะใหญ่มัน
ไม่รู้สิโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราตัดไม้ก่อนนะครับขุดจริงไม่ได้เห็นยืนนิ่งอ๋อ ไม่ใช่ไม้ตรงขวดแก้วเอาไม้ข้างในสิ
แล้วกูจะเอาตรงนี้ไม้มันสวยอะทำไมอะ
ไม้เบิร์ดได้นิดเดียวเอง
ยุ่งอะ
โอเคเดี๋ยวเราจะปิดให้มันไม่ออกไงเนี่ย เราต้องวางนี้นะครับแต่จริงๆวาง slab เป็น1บล็อกก็ได้แหละแต่มันเปลืองนิดหน่อย วางบล็อกไปเลยนะฮะเพราะว่าเราปั๊มได้ไง ไม่เป็นไร โอเคเรียบร้อยอันนี้เราปิดหลุมหมดแล้วเนาะไม่มีหลุมละน่าจะไม่มีหลุมละ ยังมีอยู่ เหมือนแบบตอนกลางคืนแล้วแบบ monster มันเกิดนะฮะในเนี้ย โอเคนะครับตอนนี้พวกเราก็ตัดไม้แล้วก็ได้ปล้นดินจากขวดแก้วนี้เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวต่อไปนะเราจะไปเกาะทรายกันซึ่งเกาะทรายข้างล่างเนี่ยมันมีกล่องอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปดูกล่องกันว่ามีอะไรกันนะครับแต่คือประเด็นคือเกาะที่เรามาเกาะเนี่ยมันไม่มีกล่อง
ไม่จริงมันอาจจะมีแต่มาโดนระเบิดไปแล้ว
นั่นแหละแต่พอบอยพูดว่ามันเป็นเกาะใหญ่ทำไมมันไม่มีผมก็แบบมันอาจจะมีก็ได้เราก็ไม่รู้นะครับโอเค
ไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำ
ใครทำระเบิด
infinity กันก่อน
จะทำได้ไงวะเพื่อน
ทำได้ขุดเป็น4ช่องปึ๊บ โอเคเป็นน้ำ infinity แล้วนะครับอย่างนี้แล้วเราก็ผมปิดตรงนี้ไปเลยละกันเดี๋ยวเราค่อยมาเอาตรงนี้ก็เป็นที่ตักน้ำนะครับ
เฮ้ย
ปึ๊บ แล้วก็เติมตรงนี้คืนนะครับ แล้วก็ตักมาอีกถังโอเคไปเราตะลุยเกาะทรายกันดีกว่าระวังเดินตกนะเดินช้าๆอย่าเดี๋ยวตก
ว้าว เดี๋ยวกูต่อย โอ้ย
กลัวจริงอะเนี่ยบอยห้ามดันนะซีเรียลมากของเยอะเพราะว่าดินอย่างเยอะ กลัวผมที่ผมหลุดอะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ยเจ๊
ยัง
<laughs>
ปึ๊บแล้ว
เฮ้ย
ยังโอ้โหนี่ก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปึ๊บ
ไม่เคยฟังเพลงเหรอเฮ้ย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 
ไม่เคย อย่าดันตก
กูเดินลงมาแล้วไหมเนี่ย
ปึ๊บ
ชอบไปทีกรีดเลยทุกคน
โอ๊ย
เราจะทำให้มันตกกัน
ทำไมเสียงกรี๊ดเรามีเสน่ห์สิ ชอบก็บอก
เปล่าหรอกไอ้ขำ
โอเค เดี๋ยวเราตัดไม้ครับตรงคราฟใหม่เลยแล้วกัน
ของในกล่องต้องเป็นของกู
เดี๋ยวขอดูของในกล่องด้วยนะขอดูด้วย
ว้าว ว้าวเก็บหมดละเรียบร้อย
ขอดูหน่อยดิ ไหน อยู่ไหน
เฮ้ยรอบปะ
อ๋อกล่องอยู่ตรงนู้นนะครับ อ๋อมีเพชร
เฮ้ยที่อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
อะไร อ๋อ
นี่
อุ้ยมี TNT
โอ้โห
แหมทำเป็นเรือมิตรเชียวเราน่ะโอ้โหโอเคคือในกล่องมี diamond ให้นะผมคิดว่าทุกกล่องเนี่ยจะมี diamond ให้โอเคบอยเราสามารถทำกางเกงเพชรได้ละนะครับ
ว้าว
โอเคเกาะซ้ายก็มีประมาณนี้นะครับ
เอา TNT ไปด้วย
เอาไปทำอะไรอะ
ระเบิดบ้านตัวเอง
มีอันเดียวเองโอเคเอามานะครับทรายนี่ก็ไม่คงไม่ได้ใช้หรอกไม่ต้องขุดกลับบ้านหรอกโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านไปครับกางเกงเพชรเลย
เอาไปทำกระจกไงบ้านสวยๆไงบ้านที่สวยบ้านที่สวย
อ๋อใช่ใช่ เดี๋ยวค่อยสร้างบ้านกัน EP หน้าแล้วกัน EP นี้ผมแค่มาสำรวจขวดแก้วกันเฉยๆนะครับ
นะ เฮ้ยต้นไม้ตู้แปลกๆว่ะ
ไม่แปลกว่ะแปลกจริงว่ะ
ดู
ทำไมมันหายไปบอยประกุลหรือเปล่า
ไม่
ไม่รู้สิเดี๋ยววันนี้เราจะจบ quest ด้วย1 quest ก็คือ quest ทำกางเกงเพชรใช่ไหมเพราะว่ามีอย่างเดียวที่เราทำได้นะครับ
เย่
เรียบร้อยครับได้กางเกงเพชรแล้วแล้วก็ใส่นะครับผมโอเคเราผ่านภารกิจแรกแล้วนะโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe พวกเราสองคนด้วยนะผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับโอเคอย่าลืมไปกด sub พี่บอยด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
บายบาย ครับผม stream ทุกวันเสาร์แต่ไม่ stream แล้วนะจ๊ะ
บ๊ายบาย